สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Maneenuch Pengsawang ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวลีลาดา บัวแก้วค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวอภิวรรณแสนอ่อนพุธค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววิมลศิริ หมั่นสมัคร
ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงสภาวะที่ร่างกายขาดสารอาหารกันนะคะ สภาวะนี้นะคะเกิดขึ้นเพราะร่างกายไม่ได้รับอาหารเป็นเวลานาน ซึ่งจะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ แต่การที่ไม่ได้รับอาหารเป็นเวลานานนะคะ ก็จะมีบางกรณีที่ไม่ถึงแก่ชีวิตค่ะ เพราะในร่างกายเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักถึง 60% แต่อาจจะทำให้ร่างกายซูบผอมลงเรื่อยๆ และไม่ค่อยมีแรงค่ะ ซึ่งถ้าย้อนไปปี 1965 นะคะ จะมีชายชาวสกอตแลนด์ในวัย 27 ปีคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อแองกัส ได้อดอาหารเพื่อที่จะลดน้ำหนักค่ะ ซึ่งอดอาหารนานถึง 382 วันค่ะ โดยที่ไม่เสียชีวิตจนกลายเป็นบุคคลที่อดอาหารที่นานที่สุดในโลกค่ะ ค่ะ สภาวะขาดสารอาหารนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ระยะค่ะ ซึ่งแบ่งตามเวลาที่ขาดอาหาร คือระยะเริ่มต้นจะเกิดขึ้นเมื่อร่างกายไม่ได้รับอาหาร 5-10 วันค่ะ และระยะยาวเป็นภาวะขาดอาหารที่ต่อเนื่องมาจากระยะเริ่มต้น ซึ่งจะอยู่ในช่วง 3-6 สัปดาห์ค่ะ ซึ่งจะมีผลต่อการใช้พลังงานของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเราค่ะ จะมีผลยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ระยะนี้เป็นระยะเริ่มต้นนะคะ โดยระยะนี้กระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆ จะเหมือนกับระยะการอดอาหาร แต่กระบวนการกลูโคนีโอเจเนซิสซึ่งมีกรดอะมิโนเป็นสารเริ่มต้นจะลดลงค่ะ
ค่ะ ในระยะนี้นะคะ จะมีการสลายไขมันมากขึ้นค่ะ จากเนื้อเยื่อไขมันค่ะ จะได้กรดไขมันนะคะ กรดไขมันเนี่ยจะถูกส่งไปเป็นสารอาหารเป็นแหล่งพลังงานให้กับกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ ส่วนกลีเซอรอยด์นะคะ ก็จะถูกนำไปสร้างกลูโคสที่ตับค่ะ โดยจะได้ส่วนอะซิทิลโคเอซึ่งเป็นผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจากการสลายกรดไขมัน จะถูกนำไปสร้างเป็นคีโตนบอดี้เพื่อเป็นแหล่งพลังงานหลักให้แก่เซลล์สมองและกล้ามเนื้อค่ะ ค่ะ จากสภาวะเมตาบอลิซึมเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นสภาวะร่างกายขาดอาหารอย่างน้อย 5-10 วัน ในระยะนี้นะคะ จะมีอัตราการสลายโปรตีนในระยะนี้ลดลง และเพื่อเป็นการสำรองโปรตีนไว้ใช้ทำหน้าที่อื่นค่ะ จะเป็นการนำกรดไขมันกลีเซอรอลในร่างกายจากเนื้อเยื่อไขมันนะคะ มาใช้เป็นพลังงานหลักให้แก่ ส่วนต่างๆของร่างกายเราแทนค่ะ
ค่ะ กระบวนการกลูโคนีโอเจเนซิสนะคะ ซึ่งกระบวนการนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่บริเวณตับและที่ไตบ้างเล็กน้อยค่ะ ซึ่งในกระบวนการนี้นะคะ เป็นการสังเคราะห์กลูโคสจากสารเริ่มต้นที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตค่ะ อาทิเช่น ไพรูเวต กลีเซอรอล และกรดอะมิโนบางตัวค่ะ และ intermediate ของวัฏจักรเครบ กระบวนการนี้สำคัญมากโดย ระยะเวลาที่ร่างกายขาดสารอาหารเป็นเวลานานค่ะ แต่ในสภาวะนี้นะคะจะมีกรดอะมิโนเป็นสารเริ่มต้นจะลดลงเพื่อสำรองโปรตีนไว้ใช้ในหน้าที่อื่นๆค่ะ และกระบวนการนี้นะคะ เมื่อมีการเพิ่มขึ้นของคีโตนบอดี้จะช่วยลดการสลายโปรตีนจากกล้ามเนื้อได้ค่ะ การสร้างยูเรียในตับนะคะ การสร้างยูเรียในตับลดลงเป็นผลให้สารประกอบไนโตรเจนที่ขับออกมาในปัสสาวะลดลง โดยอัตราการลดลงของสารประกอบไนโตรเจนในระยะเริ่มต้นของการขาดอาหาร จะมีมากกว่าในระยะยาวค่ะ โดยไนโตรเจนส่วนใหญ่นะคะ จะถูกขับออกมาในรูปแอมโมเนียค่ะ
ไปทำแบบทดสอบเพื่อความเข้าใจกันเลยนะคะ